เข้าเรื่องครับผมอันนี้ก็
สวัสดีครับ
มีปืนยาวสวัสดีครับ ปืนยาวแบรนด์ King Arms แบรนด์ King Arms ครับ
ตามคำเรียกร้องนะคลิปนี้
ตามคำเรียกร้องที่มีน้องๆถามมาว่าทำไมไม่รีวิวทอมสันให้ดูบ้างรุ่นนี้เป็นรุ่นทอมสัน มีสองสีนะครับเป็นแม็กจานก็คือแม็กกลม
อือฮึ
สามารถใส่ลูกได้เยอะมาก
อืมประมาณเท่าไหร่ได้พี่เนี่ยลูก magazine หนึ่งเนี่ย
สองสี พันน่าจะพันเป็นพันนะครับ 1,200ได้ครับ
โอ้ โอ้โห
แม็กจานใส่ได้เยอะมาก
แต่สวยนะสีเงินนี่สวยนะดูสะท้อนกระจก
ใช่ครับมีสีเงินกับสีดำ
อืม
สองพี่น้อง
สวยสวยสวย
<laughs> ลาย marking ดูมี marking เขียนทอมสันเห็นไหมเนี่ย
อืม
submachine gun
นี่ด้วย US model
caliber .45 ถอดแม็กออกมาได้นะครับนี่เราถือให้ดูก็ถอดแม็กออกมาก็งัดขึ้นดึงออกมาปึ๊บ
โอเควิธีถอด อ๋อ
แค่นี้ แล้วใส่ลูกก็ เลื่อนกดลงไปเลื่อนฝาเห็นไหมจะเจอช่องใหญ่ๆ
อืม
เราก็เทลูกเข้าไปเลยได้เยอะ
อืม
เนี่ยผมเทให้ดูก่อน เทแบบนี้นะครับ เทลงไปเลยเยอะๆเลย
สมมุติว่าเยอะสมมุติว่าเยอะ
มันต้องเยอะจริงๆไม่งั้นมันรันไม่ขึ้นมันยิงไม่ออก
อ๋อ
ต้องเทเยอะจริงๆ
อืม
พอเยอะแล้วสมมติ ก็เลื่อนปิด เลื่อนกลับ เล็บเกี่ยวเลื่อนกลับปุ๊บเราก็ต้องกอก่อนครับหมุนตามลูกศรที่มันบอก
อ่ะ
เพื่อให้ลูกขึ้นมาไม่งั้นมันจะยิงไม่ออก
อืมเหมือนทวนเข็มนาฬิกานั่นเนี่ยอืม
เห็นนะลูกมันจะขึ้นมา
อ๋อขึ้นมาแล้ว
หมุนให้รู้สึกตึงมือก็พอครับอย่าหมุนมากเดี๋ยวลานมันเสีย หมุนปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ปืน
อ๋อ
แล้วใส่แบตก็เปิดท้ายครับขอโทษนะครับวางไว้ตรงนี้ เปิดท้ายก็เกี่ยวขึ้นมา เห็นไหม
อือฮึ
ก็ดึงเข้าหาตัวเราเนี่ยยก
โอเค
ยกแล้วก็บิด ก็จะเจอปลั๊ก
อ๋อ โอเค
โอ้อันนี้รุ่นนี้จะเป็นปลั๊กใหญ่เราต้องมีหัวใหญ่
ใส่แบบใส่ลูกเรียบร้อย อันนี้เป็นอะไรพี่อ๋อ
ยิงรัวได้ยิงทีละนัดได้
อ่า
เป็นระบบ auto ได้ซิงเกิลได้ กลับมา ทีละนัด
อันนี้ทีละนัด
แต่ทีละนัดมันไม่ลั่นวะ ทำไมทีละนัดมันไม่ลั่นวะพี่ต้อม เนี่ย
<laughs>
นี้ไม่ลั่นวะ
อะไรของพี่วะ ลั่นยังอ่ะ ลั่นยังอ่ะ
ได้แล้ว
ไหน auto อีกทีดิ auto อีกที
ก็
เออ เมื่อกี้พี่ไปปรับอะไรวะ
ลั่นยังอ่ะ
เออนี่
เล่นมุกใช่ป่ะ
ทีละนัดทีละนัด
เล่นมุกแบบแชะแชะอ่ะ
แล้วนะ
อันเนี้ย ปรับไม่สุดเปล่าไหนดิแชะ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 
<laughs> สรุปมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอะนะ
ก็เลิกเล่นถอดแม็กตรงนี้ที่เดิม
โอเค
ดันขึ้น ดึง
อือฮึ
โอเค เคลียร์ก่อน โอเค อันนี้ ก็ ลองเทสให้ดูแล้วเดี๋ยวเรื่องราคาต้องถาม พี่ต้อมไหน ตัวนี้ไง
สีเงินเหรอ
สีเงิน สีเงินพี่ต้อมให้เท่าไหร่ สีดำให้เท่าไหร่
สีเงินถูกกว่าสีดำ
ฮะ
สีเงินถูกกว่าสีดำนะพี่ได้
จริงดิ ไม่น่าเชื่อ
ถูกกว่า 10,200สีเงินอ่ะ
สีดำอ่ะ
สีดำ 10,800เป็นหมื่นเลยนะเพราะแม่ง เป็นของ King Arms นะ จริง Z Z P Z เนี่ยก็ 10,200อ่ะ
ล่ะ
10,200เลยนะตอนนี้สีเงินอ่ะ 10,200กับตัวนี้ 10,800
18,000
10,200ครับ
10,200
แต่ใครดูจบคลิปเอาไปหมื่นถ้วนกับ
ตัวนี้
10,500
อันนี้
หมื่นถ้วน
อันนี้เท่าไหร่
กับ 10,500
ตัวนี้ตัวสีดำมาหมื่นเท่าไหร่
ตอนแรก 18,000
ตอนนี้เหลือ
10,500ใครดูคลิปนี้จบ ย้ำต้องดูให้จบ <laughs> ถึงมันจะไม่สนุกก็ต้องดูให้จบ
<laughs>
โอเครู้เรื่อง
ถึงพี่เต้ยจะมึนขนาดไหน
ก็ต้องดูให้จบ
ยังต้องดูให้จบ
ตัวนี้เท่าไหร่
ฝืนๆดูหน่อย
ตัวนี้เหลืออะไรเหลือ10,000เดียว
หมื่นถ้วน
ใช่หมื่นต้นจาก
สีเงิน
10,200ที่ต้อมให้ไว้ 10,200เหลือ10,000เดียว
โอเค
หรือไม่ถ้าอยากได้สีอะไรเพิ่มเติมเพิ่มตังค์อีก100
เดี๋ยวพ่นให้
ฮะ
ไปซื้อสีสเปรย์
ซื้อสเปรย์
ให้เขาซื้อเองพ่นเองไอ้เหี้ย
ซื้อสีส
ปิด
โอเค
เปรย์พ่นให้
คลิปด้วยเด้ปิดคลิปไหนปิดคลิปแบบเนียนๆหน่อยเด้ปิดคลิปแบบเนียนๆหน่อยเดี๋ยวคลิปเนียนๆหน่อย
มาปิดคลิป
เอ้ยเนียนๆเลยเอาเนียนๆเลยกระซิบกระซิบ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฟ้าบีบีกัน FAH บีบีกันบอกเลย มือนี่แยะ
นะ
<laughs> โหลดจังวะ
อ๋อเอายังอ่ะ
เอาดิกระซิบกระซิบไง
เขายังไม่บอก
ผมรอไม่อยู่เนี่ย
อ๋อครับผม
เพจ FAH BB กัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เพจ
เพจ
FAH
FAH
BB
BB กันครับผม
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube แล้วครับ
ฟ้าบีบีกันทอย
ฟ้าบีบีกันทอยครับผม
ครับผม ID Line
ครับผม ID Line
FAH BB กัน FAH
FAH BB กันครับผม
โอเค ก็
เหมือนโดนบังคับอ่ะ
เพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคครับร้านอยู่ที่ไหนร้านชื่ออะไร
ร้านชื่อฟ้าบีบีกันครับผมชั้น2
อยู่ชั้นอะไร ครับห้องอะไร
ห้อง B248 249มัน2ห้องติดกันครับผม
มาจะพบกับใคร
มาจะพบกับประตูก่อนดับแรก แล้วก็จะเจอคนขายครับ
ไอ้เหี้ยรีบๆปิดอะรีบๆปิด
ไอ้เหี้ยว่าไอ้กูเบื่อพวกมึงเลย โอ้โหเต้ยแม่งมึนตั้งแต่ต้นคลิปเลยโอเคไปบายโชคดี
อ้าวฮะ
ครับผม
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ครับไซโยนาระ
ช่องทางการสั่งซื้อของฟ้าบีบีกันนะครับอันนี้ก็สามารถเข้ามาในแอป Lazada ได้นะครับ แล้วก็สามารถเดี๋ยวพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์คำว่าปืนบีบีกันก็ได้ ก็จะขึ้นมานะครับจะมีเห็นไหมสังเกตโลโก้ฟ้าบีบีกันเป็นสีแดงๆมุมซ้ายนะครับ
อ่า
กดเข้าไปปั้งจะเจอเนี่ยฟ้าบีบีกันใช่ไหมเลื่อนมานะครับจะเจอร้านค้าเห็นไหมร้านฟ้าบีบีกันกดเข้าไปเลย ไปที่ร้านค้าปั๊บดูสินค้าทั้งหมดนี่เห็นไหม
อ่า
นี่ร้านเราก็มีอยู่ใน Lazada แล้วสามารถสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้มีของอยู่ประมาณ100 กว่าชิ้น100 กว่าชิ้นแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในนี้ได้แล้วอีกหนึ่งช่องทาง
โอเคครับผม
ร้านฟ้าบีบีกันเนี่ยให้ดูโลโก้ร้านจะเป็นอะไรวะ นี่ฟ้าบีบีกัน